สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับก็รับเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุก็รับไปคนละ50ถึง100 บาทถามว่าพอใช้ไหมครับกับเงินจำนวนนี้ร้อยทั้งร้อยก็คงบอกว่าไม่พอใช้นะครับแต่ว่าเป็นเงินที่รัฐบาลแจกให้ฟรีนะครับ ก็เอามาใช้กันนะครับ และหลังจากนี้ไปนะครับใครที่อยู่ในทั้ง3กลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินในเดือนกันยายนนี้นะครับรับสูงสุดถึง865 บาทเลยทีเดียวก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าจะมีเงินอะไรบ้างแล้วก็จะได้รับวันไหนกันบ้างก็ไปเช็ครายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับก็รับเงินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้สำหรับผู้สูงอายุนะครับรัฐบาลก็โอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่มีบัตรคนจนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับก็รับ 50 ถึง 100 บาทนะครับโดยโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเอาไปซื้อของใช้หรือกดเป็นเงินสดก็ตามที่ท่านสะดวกนะครับแต่เงินที่ได้ ก็คงจะไม่น่าจะพอใช้หรอกนะครับเพราะว่าให้ลูกให้หลานก็หมดแล้วนะครับเงินมันก็น้อยนะครับและก็เดือนหน้าก็จะไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเงินนี้ และหลังจากนี้ไปนะครับหากท่านใดที่อยู่ใน3กลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลรวมกันสูงสุดถึง865 บาทเลยทีเดียวนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับว่าเงินจะได้วันที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ มาดูกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับโดยรัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัญชีหรือรับเป็นเงินสดก็ได้นะครับในวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยผู้สูงอายุที่ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษ 100-250 บาทต่อคนต่อเดือนก็เป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน 65 นะครับก็มีตารางการจ่ายเงินดังต่อไปนี้นะครับอายุ 60-69 ปีนะครับที่รับเบี้ยยังชีพอยู่ 600 บาทต่อเดือนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 100 บาท อายุ 70-79 ปีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาทต่อเดือนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 150 บาทนะครับ อายุ 80-89 ปีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ 800 บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 200 บาทนะครับ และอายุ 90 ปีขึ้นไปที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 250 บาทนะครับซึ่งเงินตัวนี้นะครับจะได้รับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเดือนหน้าก็ไม่ต้องรอนะครับไม่มีเงินเข้าแล้วนะครับสำหรับเงินตัวนี้ และกลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มของบัตรคนจนที่จะได้รับเงินนะครับเงินตัวนี้ก็กดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลยหรือจะรอให้มันเยอะก่อนแล้วค่อยไปกดเดือนหน้าก็ได้นะครับและทุกวันที่18ของทุกเดือนก็สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับก็คือเงินค่าไฟฟ้านะครับไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนนะครับแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทต่อครัวเรือนนะครับสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน315บาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทนะครับส่วนที่เกินจาก100บาทผู้ถือบัตรก็จะเป็นผู้ชำระเองนะครับรวมแล้วนะครับทั้งค่าน้ำค่าไฟนะครับจะได้รับเงิน415บาทนะครับและสุดท้ายนะครับที่จะได้รับเงินของทุกวันที่22ของทุกเดือนนะครับก็กดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกันก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทต่อคนนะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับและได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับซึ่งหลายท่านที่มีบัตรคนจนนะครับก็ยังไม่ทราบนะครับว่ารัฐบาลโอนเงินนี้ให้นะครับก็ตรวจสอบยอดเงินกันได้นะครับ และล่าสุดวันอังคารที่ผ่านมานะครับรัฐบาลก็ได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับและก็ผู้ที่มีบัตรคนจนไปอีก3เดือนสิ้นสุดก็คือเดือนธันวาคมเลยนะครับ โดยรัฐบาลก็ได้ต่ออายุมาตรการช่วยเหลือบัตรคนจนอีกก็คือมาตรการช่วยเหลือด้านราคาก๊าซ LPG นะครับด้วยการขยายมาตรการไปจนถึงเดือนธันวาคม 2565 โดยขยายระยะเวลาส่วนลดค่าก๊าซ LPG แก่ร้านค้าหาบเร่แผงลอยนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ไม่เกิน100บาทต่อรายต่อเดือนนะครับและส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจาก45บาทต่อคนต่อ3เดือนเพิ่มขึ้นอีก55บาทต่อคนต่อ3เดือนรวมเป็น100บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับก็ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม2565เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น3เดือนนะครับ และหากทุกท่านนะครับอยู่ครบในทั้ง3กลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับเงินรวมกันในเดือนกันยายนนี้รับสูงสุดถึง865บาทเลยทีเดียวนะครับถามว่าเงินที่ได้รับกันนี้พอใช้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามันน้อยนะครับมันไม่พอใช้แน่นอนเพราะว่าสินค้าข้าวของต่างๆมันก็ปรับตัวปรับราคาสูงขึ้นนะครับแต่ว่ารัฐบาลก็โอนให้ในบางรายการก็รับไว้นะครับ ก็ได้ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารเงินเยียวยาที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราหากมีความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับมาตรการต่างๆของรัฐบาลก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ